5 ข้อทำไมคนรวยถึงรวยแล้วรวยอีก ข้อแรกการประหยัดไม่ได้ทำให้รวยนะครับ นอกจากประหยัดแล้วเราต้องหาช่องทางรายได้เพิ่ม เพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างแท้จริง ข้อ 2 คนรวยชอบนำเงินไปต่อเงินนะครับ อย่างที่เราจะเห็นคนรวยชอบการลงทุน ชอบการทำงานแบบ passive income หรือเงินต่อเงินครับ นั่นเลยทำให้คนรวยยิ่งรวยเวลาและรวยมากขึ้นไปอีกครับ ข้อ 3 คนรวยมีอาชีพครับ แต่ธุรกิจทำให้เขามั่งคั่งและมั่นคงครับ เขามีช่องทางสร้างความมั่งคั่งจากการสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยธุรกิจครับ ข้อ 4 คนรวยรู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นคนยังไงเก่งอย่างไร เพราะคนเหล่านี้เขารู้ว่าความเก่งของเขามีมากแค่ไหน เขาก็จะพัฒนาศักยภาพเขาให้เก่งมากขึ้นแค่นั้น ข้อ 5 ครับสำคัญมากกว่าการมีต้นทุน คือรู้และพัฒนาความรู้ของตัวเองครับ อย่าลืมมาติดตามช่องกันนะครับ